Castrol Power One Ultimate สมรรถนะที่น่าทึ่ง
เล่นเหมือนมีนาเทิดเป็นโค้ชเลยครับนาเทิดสอนบอกว่าถึงริมเส้นแล้วให้เตะออกครับ
ควายขวาง
อันนี้ด่าใครคะด่าใครด่าใครเนี่ยฮะ นี่
เฮ้ย
เห็นอะไรบ้างดีกว่าจีโอ
เป็นคนครับผม
ตายแล้วใครเขาจะเอายีราฟมาให้คุณดูแล้วคุณนี่ปล่อยมันเถอะมันเขียนอะไรมันก็ไปเรื่อยอะกระเป๋ามันมีตัวไหนอยู่ในพยัญชนะคำสุดท้าย speed อะ
เป่า
เป๋า
เขาเรียกกระเป๋าเขาไม่ได้เรียกเป๋า
Castrol Power One Ultimate สมรรถนะที่น่าทึ่ง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการช้างศึกชาเลนจ์โดย Castrol Power One Ultimate นั่นเองนะครับ วันนี้อยู่กับผมแตงโมพรหมพิสุทธิ์ผิวอ่อนนะครับ ก็เป็นรายการนะครับที่จะนำนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดเล็กชุดใหญ่ชุดไหนก็แล้วแต่นะครับ มาร่วมทำภารกิจกับสาวสวยของเรานะฮะแน่นอนว่าเป็นภารกิจที่ไม่ธรรมดาแปลกกว่าที่อื่นแน่นอนนะฮะและ อี พี นี้ต้องบอกเลยนะฮะว่าสุดท้ายแล้วนะฮะติดตามให้ดีครับช้างศึกนะครับชาเลนจ์โดย Castrol Power One Ultimate นะครับสำหรับวันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญทั้งสองท่านนักฟุตบอลทีมชาติไทยครับวันนี้ขอต้อนรับจักรกริช พาละพลจีโอครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขณะที่สาวสวยของเราในวันนี้นะครับขอต้อนรับน้องสนุกธัญชนกครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จีโอฮะหลายๆคนรู้จักดีกับ
ครับผม
ยู ยี่สิบสาม ที่เราฝากผลงานเอาไว้นะฮะแต่ว่าอยากรู้ว่าทำไมชื่อเล่นเนี่ยมาจากไหนอะจีโออะ
แม่ตั้งให้ในหนังครับตอนนั้น
โอ้ตายแล้วคือถ้าบอกว่าญาติตั้งให้มันคงไม่ใช่แหละก็ต้องเป็นแม่ตั้งให้ไงและถามนิดนึงดีกว่าอันนี้มีคนอยากทราบเยอะมากเลยว่าถ้าดีใจของเราเนี่ยไอเนี่ยฮะ
ครับ ตั้งตอน
คือถ้านึกถึงโฆษณาเนี่ยจะกลายเป็นพญานาคทันทีนะแต่จริงๆแล้วมันคืออะไรฮะ
จงอาง <laughs> เป็นท่างูจงอางครับผม
ถ้าเจอผู้ชายอยู่ๆเข้ามาทำท่านี้ใส่เราจะรู้สึกยังไง
ค่ะ น่าจะรู้สึกว่าเป็นอะไร
<laughs> นะน่าจะต้องกินยาเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาถามสนุกกันบ้างดีกว่านะคะคือจริงๆแล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะ
ใช่ คือจริงๆตอนนี้นุกเป็นทีมมีเดียให้กับทีมฟุตบอลในทีสามอยู่ค่ะชื่อทีมอุทัยธานี เอฟ ซี ค่ะ
จีโอเราไปแข่งบอลอุทัยกันดีกว่า
ครับผม
ร้อยวันพันปีก็ไม่เคยอยากไปเลยนะอยากไปวันนี้เลยนะสนุกนะเอาละครับแต่วันนี้นะครับทั้งสองท่านจะมาร่วมทำภารกิจกับช้างศึกชาเลนจ์โดย Castrol Power One Ultimate นะครับเราจะมี challenge ด้วยกันเนี่ยสามรอบนะฮะหรือว่าสาม challenge ด้วยกันใครชนะสองจากสาม challenge ถือว่าเป็นผู้ชนะไปเลยง่ายๆนะฮะคนที่ชมอยู่นะฮะสามารถร่วมลุ้นเสื้อนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับพร้อมกับลายเซ็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะฮะและก็สามารถติดตามรายละเอียดได้นะฮะที่ Facebook ครับ Castrol Motorcycle Thailand นั่นเองนะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีในสัปดาห์นี้สัปดาห์สุดท้ายแล้วมาลุ้นกันเลยดีกว่านะครับ challenge แรกนะครับนั่นก็คือฟุตบอล PES Challenge นั่นเองนะครับ จีโอ นะครับวันนี้จะเล่นในฝั่งของทีมชาติไทยนะฮะแล้วก็น้องสนุกนะคะวันนี้จะเล่นในทีมรวมดารา Castrol Power One Ultimate นั่นเองนะครับกฎและกติกาผมมีเสริมนิดนึงนะฮะนอกจากคุณจะชนะกันภายในเกมแล้วเนี่ยคุณจะต้องพูดประโยคที่ผมบอกให้คุณพูดตามเนี่ยให้ถูกต้องด้วยนะครับ เราจะมีให้คนละสองประโยคเท่านั้นไม่เยอะ ถ้าพูดถูกบวกหนึ่งพูดผิดลบหนึ่งนะคะเอาละครับเกมเริ่มขึ้นนะครับ ระหว่างทีมชาติไทยกับรวมดารานะครับ Castrol Power One Ultimate ของเราฮะทีมชาติไทยได้บอลครับส่งมาข้างหน้าโดนตัดได้สนุกตัดได้ครับสนุกมองเห็นเหลืองตบเหลืองลงหลุมครับบ้าหรือเปล่านี่ฟุตบอล เปิดมาโอ้โหเตะออกไปเลยครับเกะกะครับเตะทิ้งไปเลยดีกว่าดูภาพช้ากันอีกทีนึงนะครับทำชิ่งกันมา เล่นเหมือนมีนาเทิดเป็นโค้ชเลยครับนาเทิดสอนบอกว่าถึงริมเส้นแล้วให้เตะออกครับ
ไม่ใช่
อ่ะคุณจีโอ ยักษ์รักลิงลิงรักยักษ์ลิงน่ารักยักษ์รักลิง
รักลิง ลิงรักยักษ์
บ้าหรือเปล่ายักษ์ไปไหนแล้วเอาใหม่
ลิงน่ารัก ยักษ์รักลิง ลิงน่ารัก ลิงรักยักษ์ รัก ลิง
ถามตรงๆได้ฟังที่บอกไหมอะ
ได้ฟังได้ฟังครับผมจำไม่ได้พี่
ถือว่าไม่ได้นะถือว่าไม่ได้นะฮะลบหนึ่งมาที่ฝั่งของสนุกบ้างนะฮะเราเล่นพร้อมกันเลยหลานหลอกลุงว่ายุงกัดไหล่อ่า
หลานหลอกลุงว่ายุงกัดไหล่
ตายแล้วนี่เก่งหรือมันง่ายเนี่ย
เก่งค่ะเก่งเก่ง
บวกหนึ่งค่ะไม่ยากสำหรับสนุกไม่ยากแต่สำหรับจีโอยากนิดนึงนะครับ คำไหนที่เราพูดแล้วเก่งที่สุดคำพวกแบบพูดรัวๆอย่างเงี้ย
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
สนุกคะพี่อยากจะลองให้หนูไล่ยักษ์ดูลองดูสิ อ้าวโดนไปก่อนเลยนี่ไงเดี๋ยวขอดูภาพช้าจังหวะนี้ก่อนเปิดมาครับแล้วมงเข้าไปเลยครับจบครึ่งแรกแล้วโอ้โหหมดเวลา
นี่
สี่สิบห้า นาทีแรกนะครับ จีโอนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับทัพนักกีฬาทีมชาติไทยนำ Castrol Power One Ultimate นะฮะเข้าสู่ช่วงครึ่งหลังฮะมาทางสนุกก่อนก่อนนะครับควายขวางวิ่งขวักไขว่กวัดแกว่งขวานไล่ขวางควาย
ควายควายขวาง
อันนี้ด่าใครคะด่าใครด่าใครเนี่ยฮะ
ไม่ใช่ค่ะเล่นเกมเล่นเกมเล่นเกม
อ๋อเล่นเกมขออภัยค่ะ
ควายขวางวิ่งขวักไขว่กวัดแกว่งขวานไล่ขวางควาย
เฮ้ยได้ป่ะถือว่าได้ค่ะโอ้โหอ่าบวกหนึ่งจีโอครับของคุณและง่ายๆไปยะลามาละยองฉลวยขึ้นล่องระหว่างละยองยะลา
ไปยะลามาระยอง ฉลวยขึ้นล่อง ไประยองยะลา
เฮ้ยไม่ได้แล้ว <laughs> ผิดไปนิดเดียวไปยะลามาละยองฉลวยขึ้นล่องระหว่างละยองยะลานิดเดียวเท่านั้นเองนะฮะอัดลบไปอีกหนึ่งนี่นะครับเล่นกันมาสามวันแล้วครับไม่จบสักทีครับเป็นเกมที่ยืดเยื้อมากเอาละครับสนุกโอ้โหดูมีสมาธินะมาได้บุกแล้วจะตีเสมอได้ไหมจับมาแล้วเข้าซ้ายยิงโอ้ศิวรักษ์รับไม่ได้ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งขอท่าดีใจหน่อยเวลายิงเข้าสนุกเราต้องทำไงเราต้องทำไง
ไม่ถึง
นี่
อุ้ย
<laughs> นอกเหนือจากมันเป็นงูแล้วเนี่ยมองเป็นไก่โดนหักคอได้อีกด้วยนะฮะตอนนี้ อ่าหนึ่งหนึ่งแล้วผมยังอยากทราบอยู่ว่านอกเหนือจากแบบไปร่วมช่วยทีมฟุตบอลแล้วคุณอยากทำอะไรอะสนุก
นุกอยากปั้นช่อง
เฮ้ย
YouTube ของตัวเองให้มันสำเร็จมากกว่า
คือถ้าอยากทำ YouTube สำเร็จรู้ไหมคะเราต้องไปถามใครหรืออะไรอย่างเงี้ยรู้ไหมมันก็ต้องถามคนที่มันทำแล้วมันมียอดสูงๆแล้วไงเออนึกออกปะเออมันจะอยู่แถวนวลจันทร์น่ะเออ รู้จักไหมนวลจันทร์น่ะเออลองดูไหมลองมาถามเขาดูไหม
ใครคะใครคะขอชื่อขอชื่อ
เป็นพ่อลูกจัดกันน่ะเออช่องเนี้ย เออ จบเกมเลยครับผมเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับดูแล้วทั้งสองคนเนี่ยค่อนข้างที่จะเสียสมาธิเยอะพอสมควรนะครับรวมคะแนนของ challenge นี้นะครับก็สรุปว่า challenge แรกเป็นสนุกชนะไปหนึ่งต่อศูนย์โอ้ เอาละครับสำหรับ challenge ที่สองนะครับ challenge นี้มีชื่อว่า Castrol Challenge นั่นเองนะครับเราจะมี ที วี ซี จาก Castrol Power One Ultimate เนี่ยให้ทั้งคู่ได้ติดตามรับชม สิบห้า วินาทีเท่านั้นนะครับหลังจากชมเสร็จแล้วให้คุณเนี่ยทั้งคู่ทั้งสนุกแล้วก็จีโอเนี่ยจำรายละเอียดให้ได้มากที่สุดนะครับว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นใน ที วี ซี ของ Castrol Power One Ultimate ในครั้งนี้บ้างนะฮะมีสามคำถามพอเสร็จแล้วปุ๊บใครตอบถูกมากที่สุดเป็นผู้ชนะใน challenge นี้ไปนะครับแต่ใบ้ให้เกี่ยวกับ Castrol Power One Ultimate นะฮะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันได้เลยครับสิบห้าวินาทีครับ อ่า
ไม่มีอะไรทำให้ Max Surprise ได้ นอกจากสมรรถนะที่ได้รับจาก Castrol Power One Ultimate สูตร five in one Castrol Power One Ultimate สมรรถนะที่น่าทึ่ง
โอ้รวดเร็วมากๆเลยนะครับสิบห้าวินาทีนะครับเห็นอะไรบ้างดีกว่าจีโอ
เป็นคนครับผม
ตายแล้วใครเขาจะเอายีราฟมาให้คุณดูแล้วคุณนี่เออคำถามแรกนะฮะพระเอกของเรานะครับใน ที วี ซี โดย Castrol Power One Ultimate นะฮะชื่อว่าอะไรครับคุณคุณไหมเขาพูดอยู่นะเขาพูดอยู่ เดี๋ยวผมบอกให้โชว์และโชว์พร้อมกันชื่อไทยด้วย สี่พยางค์
ถึงเหรอ
เออชื่อไทย
สี่พยางค์เนี่ย
สงสัยดูคนละคลิปว่ะอ่ะถ้าพร้อมแล้วเปิดครับตอบว่าอะไรฮะ
ถึงเหรอ
X Max เอ้ยจีโออันนี้คือหนังหรือเปล่าถามจริงๆนี่คือหนังป่ะที่ดูเนี่ยฮะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
น้องสนุกตอบว่า Max มีคนถูกเราไปดูเฉลยพร้อมกันดีกว่า
โอ้โห
แม็ก
ไม่มีอะไรทำให้ Max เซอร์ไพรส์ได้
เออแม็ก
พูดให้ด้วย ถ้าเขาบอกขนาดนี้แล้วเราไม่ได้ยินเนี่ย ต้องเอาหูฟังไปเผาแล้วนะหนึ่งศูนย์นะ ทางน้องสนุกเนี่ย อ่ะคำถามข้อที่สองนะครับ ตอนเทน้ำมันเครื่องนะฮะ ขวดน้ำมันเครื่องเนี่ย มีตัวเลขอะไรบ้างอ่าง่ายๆเลย มีอยู่สองตัว ผมบอกให้มีสองตัว เป็นสูตรเป็นสูตร คือถ้าใบ้มากกว่านี้คือเฉลยแล้วนะ
จำได้แค่ตัวเดียวอ่ะ
มันง่ายๆ คิดง่ายๆ มาเปิดครับ
ทำไมมันคนละทิศละทาง
อันเนี้ยเราอะถ่ายรายการอื่นแล้วเอาภาพมาออนรายการนี้แบบถามจริง คือมันเหมือนกับเราไม่ได้อยู่ด้วยกันนะเอาจริงๆไม่ได้คุยกันด้วย แต่ว่ามีคนถูก ไปดูเฉลย ที วี ซี จาก Castrol Power One Ultimate กันดีกว่าครับ
นอกจากสมรรถนะที่ได้รับจาก Castrol
นี่มาแล้ว
อ๋อ
เห็นไหมนี่ five in one คือถ้าเป็นงูจงอางของคุณเนี่ยมันก็ฉกตาแตกแล้วอะเอาจริง อ่ะข้อนี้เป็นทางสนุกครับ ได้อีกหนึ่งคะแนนเป็นสองคะแนนคำถามข้อที่สามนะครับ มีคำถามว่าใน ที วี ซี มีโลโก้ Castrol Power One Ultimate ขึ้นมากี่ครั้ง
โอ้โห
ผมบอกให้ได้เลยว่ามากกว่าไอ้ตัวเลขเนี้ยเลขห้าเนี่ยมันมากกว่านั้น ผมใบ้ให้ขนาดนี้เลย
พี่โอเขียนคำตอบแล้ว
มันจะปล่อยมันเถอะมันเขียนอะไรมันก็ไปเรื่อยอ่ะไม่ต้องไปซีเรียสหรอกมันก็ไปเรื่อยอ่ะถ้าพร้อมแล้วเปิดเลยครับ เฮ้ยไม่น่าเชื่อสนุกตอบเจ็ด จีโอตอบเก้ามาครับ
ไม่มีอะไรทำให้ Max เซอร์ไพรส์ได้
เอาหนึ่งทีสองที
นอกจากสมรรถนะที่ได้รับจาก Castrol Power One Ultimate สูตร five in one
สามที นี่
Castrol Power One Ultimate
สี่ห้าหกเจ็ดแปดครับ ในขวดด้วยโอ้โห แต่ว่าข้อนี้ไม่มีใครถูกนะก็ถือว่าไม่ได้คะแนนกันไปทั้งคู่นะครับแต่ถือว่าใกล้เคียงเลขแปดไปเว้นไว้ทำไมเนาะเจ็ดกับเก้านะเว้นเลขแปดไว้เลขเดียวโอ้โหนะเพราะฉะนั้นสรุป challenge นี้นะครับ Castrol Challenge นะครับทางน้องสนุกตอบถูกไปสองข้อก็เป็นสองคะแนนขณะที่จีโอตอบไม่ถูกเลยสักข้อนะฮะเป็นนักฟุตบอลล่องหนของเราในวันนี้นะฮะไม่มีคะแนนเลยนะฮะสองต่อศูนย์ challenge ถือว่าจริงๆแล้วเป็นผู้ชนะแล้วแหละตามมาไม่ทันดีเป็นไงล่ะ เจองูนี่
ดีใจดีใจ
อยากจะเป็นงูเหมือนกันนะฮะจีโอเกมหน้าเราเป็นเกมที่ส่วนมากเนี่ยนักฟุตบอลทีมชาติไทยของเราเนี่ยจะชนะนะต้องบอกนะคือถ้าแพ้ สามศูนย์ เราคนแรกอ่ะ เออ
คนแรก
คือแพ้ขาดอ่ะสำหรับน้ำมันเครื่อง Castrol Power One Ultimate ของเรามีสี่ขวดสี่สูตรนะครับสูตรแรกครับ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ เนี่ยเหมาะกับจักรยานยนต์ Honda สี่ จังหวะและอื่นๆนะครับสูตรที่สองครับ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ เนี่ยเหมาะกับจักรยานยนต์ Yamaha สี่ จังหวะและอื่นๆนะครับสูตรที่สามครับสูตร สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ นะครับเหมาะกับรถ sport bike นะครับใครที่ชื่นชอบเดินทางระยะไกลนี่เหมาะกับสูตรนี้มากๆนะครับและที่สำคัญครับ ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ เนี่ยเหมาะกับรถจักรยานยนต์ Big Bike นั่นเองนะครับแบบเกียร์ automatic นั่นเองนะครับและนี่ก็คือ Castrol Power One Ultimate ครับ Ultimate Challenge ของเราคือ Challenge สุดท้ายนั่นเองนะครับ จะให้ทั้งคู่เนี่ยนะครับ ไปหาสิ่งของที่อยู่บริเวณรอบบ้านของเรารอบที่พักของเราเนี่ยนะฮะให้ตรงกับพยัญชนะคำสุดท้ายของโจทย์อ่าพยัญชนะคำสุดท้ายของโจทย์ยกตัวอย่างเช่นน้ำมันเครื่องพยัญชนะสุดท้ายของโจทย์คือคอควายถูกไหมฮะแล้วก็ไปหาในหมวดหมู่ที่เรากำหนดให้อย่างเช่นของกินของกินเป็นคอควายนึกถึงอะไรครับน้องสนุกคะ
ของกินคอควายคอควายของกิน
อ่า ดูปากนัชชานะคะ เค้กค่ะ
เออ
อ่า
เค้ก
คุณนึกถึงอะไรฮะเค้ก
เปล่า ตื่นเต้นอยู่ตื่นเต้นอยู่ตื่นเต้น
เออ ซึ่งวันนี้เราจะมีสามข้อด้วยกันข้อแรกนะครับ Ultimate Challenge ของเรานะฮะโจทย์ก็คือเพิ่มสมรรถนะเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์คู่ใจต้องไปหาของในหมวดหมู่ห้องครัวครับไปครับไปครับไปฮะ จีโอเดินไปหาครัวแต่ไม่ได้ครัวตัวเองไปครัวห้องเพื่อนนะฮะ <laughs> เอากลับมาแล้วอย่าเพิ่งโชว์อย่าเพิ่งโชว์คุณอาจจะผิดก็ได้ แต่ถือมามาไวเอาขึ้นมาเลยค่ะพร้อมกับบอกว่ามันคืออะไรนะฮะจีโอ
จานค่ะ
อ้าวจานเหมือนกันทั้งคู่เลยนะฮะเพิ่มสมรรถนะเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์คู่ใจก็คือจอจานง่ายๆเลยหมวดหมู่ของในห้องครัวจานก็อยู่ในห้องครัวแต่เมื่อกี้ผมแอบเห็นจีโอไปเอาห้องรับแขกมาจานจานนี้
ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ได้คะแนนแรกเลยนะแบบที่ไม่ติดลบเลยนะของเกมนี้นะ โจทย์ข้อที่สองนะฮะให้คุณเร่งได้เต็ม speed ของใช้ที่จำเป็นเมื่อต้องออกนอกบ้าน ให้คุณ เร่งได้เต็ม speed
พี่
โทรศัพท์งี้
อันนี้ได้ไหม
เอออ่ามาแล้วนะฮะจีโอกลับมาก่อนแต่ว่าไม่รู้ถูกหรือเปล่าอ่าพร้อมแล้วเอาของขึ้นมาเลยครับที่หาได้
ของผมกระเป๋าครับของผม
อามีคนถูกพยัญชนะตรงกับคำสุดท้ายของโจทย์ให้คุณเร่งได้เต็ม
สาย่ชาร์จ
speed ถูกไหม speed คุณเอาอะไรมา
กระเป๋าครับ
กระเป๋า
ปอปลา
กระเป๋ามันมีตัวไหนอยู่ในพยัญชนะคำสุดท้าย speed อะเป็นอะไรปอ
ผมคิดว่าปอปลา
ปอปลาคืออะไรของคุณ
เป๋าครับ
เป๋า
เขาเรียกกระเป๋าเขาไม่ได้เรียกเป๋า
สนุกเอาอะไรมาคะ
สายชาร์จค่ะ
ทางทีมงานบอกว่าเป็นสอเสือนะครับเป็นทางด้านของสนุกขึ้นนำไปสองต่อหนึ่งนะครับคะแนนใน challenge นี้
คือจีโอต้องใจเย็นๆนะคะค่อยๆคิดก็ได้ยังไงอุทัยก็รออยู่ค่ะ
เออ
ครับ
จะเรียกไปอุทัยอย่างเดียวเลยเว้ยบอกให้มานนจันทร์นนจันทร์ก็มีทีมฟุตบอลคำถามสุดท้ายโจทย์ก็คือตอบสนองความต้องการของเครื่องยนต์
ยนต์ยนต์
ของในหมวดหมู่สามัญประจำบ้านสามัญประจำบ้านมีเยอะเลยนะฮะหม่องหม่องคุณเอาชูมาก่อนเลยดีกว่านะฮะถูกหรือผิดเนี่ยยอยักษ์นะฮะโจทย์ของเราต้องเป็นยอยักษ์คืออะไรครับ
ยนต์ ยายาครับ
สนุกคะของเราอยู่ที่ว่าเราถูกหรือเปล่า ก็ยาเหมือนกันนะฮะ
ยา
ข้อนี้ก็ถือว่าถูกกันไปทั้งคู่นะครับ เอายามาทั้งคู่ก็เป็นยาสามัญประจำบ้าน สรุปคะแนน challenge นี้นะครับ เป็นทางด้านของสนุกตอบไปได้ สาม ข้อนะฮะ ขณะที่จีโอสองข้อเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มาช้ากว่าด้วยนะ ก็แพ้ไปแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ และวันนี้ครับสาม challenge ไม่น่าเชื่อนะครับแม่จีโอแพ้ไป สามต่อศูนย์ challenge โอ้ยสมมุติว่าถ้ามีโอกาสจริงๆเนี่ยอยากจะพาจีโอไปเที่ยวที่ไหนเออเราถามไว้นิดนึงดีกว่า
พาไปเป็นสวนสนุกแล้วกัน ให้จีโอได้แบบผ่อนคลายแล้วก็ปลดปล่อยความสนุกออกมาเต็มที่มากกว่านี้
เออ นะฮะ แต่ผมว่าถ้าไปสวนสนุกเนี่ยเด็กคนอื่นจะกลัวนะ รู้ป่ะเพราะอะไร
ทำไมคะ
เพราะเวลาเขาตื่นเต้นดีใจเนี่ยเขาจะทำท่านี้เฮ้ย เขาอยู่อย่างเงี้ยเขาอยู่อย่างเงี้ย เด็กคนอื่นจะตกใจนะ ถ้ามีโอกาสจะพาพี่สนุกไปไหนฮะ
ทะเลครับผม
ที่ไหนดีครับ
เกาะเสม็ดครับผม
<laughs> จีโอผมก็คิดดีกับคุณไม่ได้เหมือนกันนะ
ครับ <laughs>
เอาละครับสุดท้ายนี้ผมก็ขอฝากเช่นเดียวกันนะครับว่าการที่เราจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ยนะครับไม่ใช่อะไรก็ได้ หรือว่าใครก็ได้นั่นเองนะครับเพราะว่าต้องการช่างที่มีฝีมือและเชี่ยวชาญในการดูแลชิ้นส่วนสำคัญต่างๆนะครับของรถมอเตอร์ไซค์ของคุณนะครับที่นี่เลยครับศูนย์บริการ Castrol Bike Point โอ้โหคุณเข้ามานี่รับประกันได้เลยว่าคุณสบายใจได้แน่นอนนะครับและที่สำคัญนะครับช่างของเราเนี่ยมีความเชี่ยวชาญแล้วก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์มากมายเลยนะครับช่างของเราเนี่ยผ่านการอบรมนะฮะเรียนรู้เทคนิคใหม่ๆเกี่ยวกับเครื่องยนต์ต่างๆนะครับที่ออกมาสู่ตลาดในรุ่นใหม่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณเข้ามาที่ Castrol Bike Point ของเราเนี่ยช่างก็จะสามารถแนะนำน้ำมันเครื่องได้อย่างถูกต้องถูกรุ่นแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวมีแต่ความมั่นใจเท่านั้นเพียงคุณสังเกตป้ายครับ Castrol Bike Point นะครับนึกถึงการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนึกถึง Castrol Bike Point แค่นี้ก็มั่นใจได้แล้วนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับคนที่ร่วมทายผล challenge ของเราสามารถติดตามรายละเอียดและลุ้นของรางวัลนะครับเสื้อทีมชาติไทยพร้อมกับลายเซ็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยได้ที่ Facebook Castrol Motorcycle Thailand นั่นเองนะครับวันนี้ให้ทั้งคู่ฝากผลงานดีกว่าให้จีโอนักฟุตบอลทีมชาติไทยของเราฝากผลงานนิดนึงครับ
ฝากแฟนบอลขอนแก่น ยูไนเต็ดในเด้อครับช่วยเชียร์และให้กำลังใจผมในเด้อครับ แล้วก็ผมสิเฮ็ดผลงานให้ดีที่สุดทีมชาติไทยนะเด้อครับช่วยเชียร์และให้กำลังใจกันในเด้อครับผมขอบคุณครับ
สนุกสนุกบ้างฝากผลงานหน่อยค่ะติดตามที่ไหนยังไงได้บ้างครับ
ค่ะ หนูก็ขอฝากเป็น ไอ จี นะคะ แล้วก็ YouTube Channel นะคะ เป็นชื่อเดียวกันเลยค่ะ แซด เอ เอ็น โอ โอ เค ค่ะ ว่างๆ ใครเชียร์ทีมชาติเสร็จแล้วก็อย่าลืมมาเชียร์อุทัยธานี เอฟ ซี ต่อได้นะคะ
เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากๆนะครับที่มาร่วมสนุกกับเราอีกครั้งหนึ่งนะครับและแน่นอนครับขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามมาอย่างต่อเนื่องทั้งหมด สิบ ตอนเลยนะครับกับ Castrol Power One Ultimate ของเรานะฮะและแน่นอนถ้าอยากตามเรื่องราวที่สนุกสนานแบบนี้นะฮะแล้วก็สมรรถนะที่น่าทึ่งจาก Castrol Power One Ultimate แบบนี้ก็เพียงเข้าไปเลยนะครับ Facebook Castrol Motorcycle Thailand นั่นเองนะครับกดกระดิ่งติดตามไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพวกเราทั้งสามคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
Castrol Power One Ultimate สมรรถนะที่น่าทึ่ง